องมัธยาวุฒิ
แล้วของตาจ้าออกมา
กับผมนายหมูกองร้อยพิเศษ โอ้ยสูง
อย่าปากไปเด้ออยู่โดน
พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
กัลยาฝืนลูกหรือเปล่า กับนะ
องมัธยาวุฒิ
แล้วของตาจ้าออกมา
กับผมนายหมูกองร้อยพิเศษ โอ้ยสูง
อย่าปากไปเด้ออยู่โดน
พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
กัลยาฝืนลูกหรือเปล่า กับนะ